ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเอ่อโปรโมชั่น dtac นะครับ กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Series ห้า จี นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนเครื่องนี้รองรับ ห้า จี นะครับ เมื่อใช้งานกับซิมที่รองรับนะครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่บริการ ห้า จี นะครับ ก็โปรโมชั่นนี้นะครับ มีตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองห้าหกสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสมาร์ทโฟนตัวใหม่นะครับ ก็ดีเรื่องถ่ายรูปแล้วก็ทำคอนเทนต์มากๆเลยนะครับ ก็กำลังอยู่ในกระแสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทาง dtac เนี่ยเอ่อให้สมาร์ทโฟนเอ่อมีโปรโมชั่นดีๆมาแบบนี้เนี่ยมียังไงบ้าง สำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Series ห้า จี นะครับ ราคาเริ่มเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ก็จะมีบอกว่ารับสิทธิพิเศษช่วงจอง ทดลองใช้ฟรีฟรี สี่ เดือน ชม YouTube แบบไม่มีโฆษณาคั่น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Series ห้า จี นะครับ ครับ ก็อีกเช่นกันนะครับ จะมีประกันสุขภาพคุ้มครองโคโรนาไวรัสนะครับ ก็คุ้มครองนานถึง เก้าสิบ วัน วงเงินนะครับ ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ คือมีส่วนลดอุปกรณ์เสริม Samsung นะฮะ ก็คือรับส่วนลดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูส่วนของแพ็กเกจนะครับ ก็ Samsung เนี่ยจะแยกมาเป็น เอ่อ สำหรับลูกค้า Platinum Blue Member แล้วก็ Gold Member นะครับ ซึ่งมีอายุการใช้งานนะ สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เริ่มเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับแพ็กเกจนะครับ เอ่อ โดยเป็นแพ็กเกจนะครับ ก็คือนี้เนี่ยครับ ก็จะมี เอส ยี่สิบเอ็ด แรม นะครับ แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจนะครับ สำหรับคนทั่วไปใช้กันนะครับ ก็คือแพ็กเกจนะครับ เริ่มต้นเนี่ย หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะจ่ายค่าเครื่องถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ หรือจะได้รับค่าส่วนลดค่าเครื่องประมาณ แปดพัน บาท นี่คือ Platinum นะครับ Blue Member นะครับ สำหรับ เอ่อ คนที่เป็น Gold Member นะครับ จะได้รับสิทธิ์นะครับ ก็คืออยู่ที่ราคาค่าเครื่อง สองหมื่น นะฮะ ก็อีก สี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้เนี่ย ก็คือ หกร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดไปประมาณถึงประมาณ แปดพัน บาทเลยนะครับ ซึ่งสิทธิ์ Gold Member เนี่ย คนปกติทั่วไปเนี่ยจะมีใช้กันเยอะอยู่แล้วนะครับ สำหรับแพ็กเกจรายเดือนนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ ก็จะเป็นมือถือนะครับ เอ่อ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ แปด สำหรับ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแพ็กเกจทั่วไปนะครับ ก็คืออยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ค่าเครื่องจะแพงขึ้นนะครับ เอ่อ จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับ ก็จะเป็นนะครับ รอม แปด แรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับ อายุการใช้งานเนี่ยต้อง สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็ราคามือถือจะแพงขึ้นนะครับ ก็คือราคาปกติ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจทั่วไปนะครับ ที่คนปกติทั่วไปใช้คือ หกเก้าเก้า นะครับ ราคาเครื่องจะเป็น สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย สำหรับ Gold Member ก็คือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ราคาเครื่องเนี่ยตรงนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะว่าเนื่องจากราคาเครื่องลดมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคถัดไปนิดนึงครับ ก็จะเป็น รอม แปด แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ก็ตรงนี้แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยจะอยู่ที่ เอ่อ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย และ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าราคาเนี่ยก็ลดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องอยู่ที่ว่าถ้าใครใช้แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วสนใจรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น เอ่อ ราคาแพ็คเครื่องนะครับคือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แพ็กเกจคนทั่วไปใช้คือ หกเก้าเก้า นะครับ ก็ราคาเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อย นะครับ แล้วก็สำหรับแพ็กเกจ Platinum Blue Member แล้วก็สำหรับ Gold Member นะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยก็คือจะได้ลดค่าเครื่องถึงประมาณ เก้าพัน บาทนั่นเองนะฮะ อยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่าราคาเนี่ย เอ่อ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครใช้แพ็กเกจ หกเก้าเก้า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ รอม สิบสอง นะครับ แรม แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ก็ราคาเต็ม สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ สำหรับแพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จ่ายอยู่ที่ค่าเครื่องเป็น ค่าเครื่องเป็น Platinum Blue Member นะครับ โปรโมชั่นนะครับ เป็นแพ็กเกจคือจ่าย สามหมื่นสองพันสี่ร้อย แล้วก็ Gold Member นะครับ จะจ่ายอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งหากว่าใครเป็นลูกค้านะครับ ส่วนของลูกค้าที่อายุน้อยกว่า หก เดือนหรือเปิด เบอร์ใหม่แล้วก็แล้วก็ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ จะรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่จะมีความแตกต่างกันนิดนึงครับว่าจะต้องมีการจ่ายค่าบริการล่วงหน้า อย่างผมยกตัวอย่างนะครับของสเปคเครื่อง Samsung นะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับเอ่อ รอม แปด นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะต้องจ่าย ค่าเครื่องนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่ง เอ่อ จะมีราคาเครื่องนะฮะที่สูงกว่านะครับ ราคาปกตินะฮะของทางที่เป็น dtac รายเดือนนะครับ แต่ว่าเขาจะมอบส่วนลดเพิ่มให้อีก พันห้าร้อย นี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะลดเพิ่มให้ยังไงนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องถามสอบถามทาง dtac call center อีกทีนึงนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยเขาคิดยังไงฮะในส่วนลดเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าวันที่รับเครื่องนะครับ ก็จะต้องวันที่ทำเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าอีกถึงอีก สามพัน บาทนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าท่านมีความชื่นชอบนะครับ ในรุ่นนี้แล้วก็ราคาที่ท่านตรงนี้เนี่ยรับได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกในการพิจารณานะครับ ทั้งโปรและก็มือถือนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อนะฮะสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญานะครับสำหรับลูกค้า Platinum Blue Member นะครับ ที่มีอายุ สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ ก็ แต่ละรุ่นที่ลงมานะครับ ก็จะได้รับส่วนลดค่าเครื่องนะครับ ลงประมาณ สองพัน บาทนะครับ เพราะว่าตัวที่ เอส ยี่สิบเอ็ด ห้า จี นะครับ ในราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับจะราคาพิเศษเหลือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งผมดูไล่ในราคาดูในจนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ก็อยู่ประมาณ สองพัน บาทนั่นเองในการที่เป็นได้รับสิทธิของเอ่อ Platinum Blue Member นะครับ และสำหรับนะครับลูกค้าที่ซื้อเครื่องเปล่าและชำระเงินผ่าน dtac Online Store นะครับ คุณจะได้รับ Samsung เอ่อ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra ทุกความจุนะครับ ก็จะได้เอ่อบัตรโปรนะครับเอ่อ Smart Tag นะครับ แล้วก็ Travel Adapter นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมูลค่าถึง แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท และแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Samsung นะครับเอ่อ Galaxy เอส ยี่สิบ Plus หรือ Samsung นะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ทุกความจุนะครับ คุณจะได้รับ Samsung Galaxy Buds Live นะครับ Smart Tag นะครับ แล้วก็ Travel Adapter นะครับ มูลค่ารวมถึง เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าตัวท่านเองนะครับ ชอบแล้วก็ในแพ็กเกจนี้อย่างไรนะครับ ก็ถ้ามีอะไรนะฮะสอบถามนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ
ขอบคุณครับ ทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ